ฝังเข็มทำงานยังไง อธิบายสั้นๆ ง่ายๆนะครับ หลายคนคิดว่าการฝังเข็มเนี่ยมันคือการเอาเข็มไปจิ้มเฉยๆ แต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากกว่านั้นครับ ศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะจะมองว่าในร่างกายเรามันมีเส้นลมปราณ เป็นเหมือนทางเดินของพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในทั่วร่างกายของเรา ในแต่ละเส้นลมปราณมันก็จะมีจุดสำคัญที่เรียกว่าจุดฝังเข็ม ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับอวัยวะและระบบต่างๆ ภายในร่างกาย เมื่อพลังงานที่เรียกว่าชี่นะครับเกิดการติดขัด จะทำให้ร่างกายเรามีปัญหา เช่นมีการปวดตึงเสียสมดุล แพทย์แผนจีนจะเลือกฝังเข็มลงในจุดที่ไปช่วยเปิดเส้นลมปราณ กระตุ้นการไหลเวียนของชี่และเลือด ให้ร่างกายของเรามันกลับมาสมดุล แล้วฝังเข็มมันช่วยยังไง เข็มจะไปกระตุ้นระบบประสาทและสมอง เพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบริเวณที่มันมีปัญหา กระตุ้นการหลั่งของสารบรรเทาอาการปวดออกมา เกิดการถ่ายเทพลังงานระหว่างเส้นลมปราณ ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายนะครับ มันเริ่มมีการซ่อมแซมตัวเอง เข็มเล็กนิดเดียว แต่สั่งร่างกายให้ฟื้นฟูทั้งระบบได้ มันไม่ใช่เวทมนต์ครับ แต่มันคือวิทยาศาสตร์บนพื้นฐานของสมดุล ถ้าท่านใดมีคำถามหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ แพทย์แผนจีน ฝังเข็มหรือยาจีน ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอจะคอยตอบให้ หรือใครอยากจะปรับสมดุลร่างกายมาปรึกษากับเราที่จินเจินคลินิกได้เลยครับผม สวัสดีครับ